อ่ายินดีต้อนรับทุกคนนะฮะสู่ OHmycraft Studio นะฮะแล้ววันนี้อยู่กับพี่โอมอีกครั้งหนึ่งเนาะกับรายการเสกเศษนะฮะรายการที่ผมจะชวนทุกคนเนี่ยเอาเศษวัสดุเหลือใช้นะฮะมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะ หรือเป็นงานประดิษฐ์แบบฉบับที่คนสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะฮะและวันนี้เนาะเห็นมีถุง Starbucks อยู่ข้างหน้านะฮะพอดีว่าพี่โอมเพิ่งสั่งขนมมาเนาะเป็น Delivery นะฮะส่งมาให้ที่บ้านนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครเคยสั่งเนี่ยจะเจอปัญหาเดียวกับพี่โอมก็คือว่าที่ปากถุงเนี่ยเขาจะติดเทปมาให้เนาะก็พอเราดึงออกแล้วเนี่ยอย่างพี่โอมดึงให้ดูนะฮะหนึ่งสองสามอืม เนี่ยมันจะดึงยากแล้วก็เห็นไหมฮะ คือถุงมันจะฉีกขาดเนาะซึ่งพอมันฉีกขาดแล้วเนี่ยเราจะเก็บถุงไปใช้ใส่ของต่อในครั้งต่อไปเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะพี่อมก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีเนาะให้ถุงใบนี้มันสามารถไปต่อกับเราได้อีกสักนิดนึงนะฮะก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ดูนะฮะว่าในคลิปนี้ถุง Starbucks จะแปลงร่างกายเป็นอะไรติดตามชมกันครับโอเคแล้วขั้นแรกที่ผมจะทำนะฮะพี่อมก็จะเอากรรไกรเนาะตัดบริเวณปากถุงออกไปนะฮะก็จะตัดตรงบริเวณส่วนที่เป็นแบบหูหิ้วนะฮะ อ่า โอเคทีนี้เนี่ยตรงบริเวณส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาขนมออกก่อน ตรงบริเวณส่วนนี้เนี่ยคือบางทีพี่อมก็จะเก็บเอาไว้ก่อนเนาะเผื่อจะเอากระดาษมาใช้ทำอะไรได้นะฮะหรือบางทีพี่อมก็จะเอาไอ้นี้แหละใช้เป็นถังขยะนะฮะไว้เก็บแบบพวกเศษกระดาษเล็กๆน้อยๆมันก็ง่ายดีเนาะเพราะถุงมันก็เป็นทรงอยู่แล้วนะฮะอันนี้เราแยกไปนะครับแต่ว่าส่วนของวันนี้ที่ผมอยากจะมานำเสนอเนี่ยก็คือเจ้าส่วนนี้ต่างหากนะฮะเพราะว่าอันนี้เราหาประโยชน์ที่จะใช้กับมันได้ละแต่ตรงส่วนนี้เราจะทำอะไรกับมันต่อดีนะฮะก็พี่อมก็เลยมาดูว่าไอ้เชือกอันนี้เนี่ยจะไปต่อกับมันได้ยังไงบ้างนะฮะก็เลยลองตัดมันออกมาดูเลยนะฮะว่าถ้าเราคลี่เชือกออกมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงเนาะสิ่งที่เราเจอก็คือ เราเจอเป็นกระดาษนะฮะเหมือนเป็นกระดาษ craft สีน้ำตาลที่มันมีความยับย่นอยู่แล้วก็คล้ายๆกระดาษย่นเนาะแบบที่เราซื้อมาทำแบบดอกไม้กันนะฮะพี่อมก็เลยได้ไอเดียว่าเฮ้ยนั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองเอากระดาษจากถุงหูหิ้วเนี่ย มาลองทำเป็นดอกไม้กันดูดีกว่าว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ มันจะมีความน่าสนใจแบบไหนบ้างนะฮะนี่พอคลี่ออกมาแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ เห็นไหม มันก็จะมีความเป็นเหมือนแบบ เหมือนกระดาษย่นนะเนาะเป็นเส้นๆริ้วๆซึ่งเพราะว่ามันก็มีเสน่ห์ดีนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาทำเป็นดอกไม้กันเนาะและสำหรับดอกไม้ที่จะทำกันในวันนี้นะฮะก็เป็นดอกที่ชื่อว่าดอก Dahlia นะฮะก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะอ่ะเพิ่มให้ดูใกล้ๆเนาะ อ่าก็จะเป็นเหมือนแบบดอก Dahlia ที่แห้งแล้วนะฮะเหตุผลที่เลือกเป็นดอก Dahlia เนี่ยเพราะว่าดอก Dahlia เนี่ยตัวกลีบอะฮะเขาจะเป็นกลีบแบบยาวเนาะซึ่งลักษณะกระดาษของเราอะฮะมันก็น่าจะเหมาะสมกับการทำแบบกลีบดอกไม้อะไรที่มันเน้นไปที่ความยาวมากกว่าความกว้างเนาะเพราะด้วยความที่มันถูก fix มาว่าเออหูหิ้วกระดาษอะมันมันคลี่ออกมาแล้วมันกว้างได้แค่ประมาณนี้เนาะก็สำหรับวิธีการทำแล้วก็วัสดุอุปกรณ์เนาะอย่างแรกเลยนะฮะประกอบไปด้วยเจ้ากระดาษนะฮะที่มาจากหูหิ้วของถุงกระดาษเนาะที่พี่อมคลี่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มีกาวลาเท็กซ์นะฮะ มีกรรไกรนะครับแล้วก็มีไม้เสียบลูกชิ้นนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นกระดาษที่ผมได้ตัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งจะมีทั้งหมดเนี่ยสี่ขนาดนะฮะอันแรกเนี่ยก็คือขนาดความสูงที่ห้าเซนเนาะจำนวนทั้งหมดหกแผ่นนะฮะแล้วก็อันที่สองคือความสูงหกเซนนะฮะจำนวนสี่แผ่น แล้วก็ความสูงที่เจ็ดเซนนะฮะจำนวนสี่แผ่น แล้วก็ความสูงที่แปดเซนจำนวนสี่แผ่นนะฮะเราเริ่มจากอันที่เป็นความสูงห้าเซนเนาะก็เราวางกระดาษนะครับให้เอ่อรอยย่นเนี่ยมันเรียงตัวเป็นแนวตั้งแบบนี้นะฮะจากนั้นเนี่ยพี่อมก็จะทำการตัดกลีบโดยการตัดให้เป็นเหมือนแบบเป็นกลีบปลายแหลมนะฮะ อ่า อย่างนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมลงไปก่อนความกว้างก็สักประมาณแบบเอ่อหนึ่งเซนได้นะฮะ ก็ตัดสลับออกไปแบบนี้คล้ายๆกับเหมือนแบบเออตัดเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบฟิลต้นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะเด็กๆเนาะ ก็เอ่อตัวกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยก็จะได้สักประมาณแบบสาม ถึงสี่เนาะ ถึงสี่กลีบ แบบนี้เราก็ทำแบบนี้นะฮะทุกกลีบเลยเอ้ยทุกแผ่นเลยนะฮะอ่ะอันนี้พี่อมขอทำไปแบบเร็วๆ จากนั้นนะฮะเราก็เอามาหนึ่งชิ้นก่อนเนาะแล้วเราก็ใช้ กาวลาเท็กซ์เนี่ยหยอด นะฮะ จืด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 แล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะฮะ ทากาวติด เออเราก็พันไปนะฮะ ทิ้งไว้ก่อนจากนั้นเราก็เอาชิ้นที่สองนะฮะ เหมือนเดิม หยอดกาวแล้วเราก็ทำการพันทับไปอีกทีหนึ่งในตำแหน่งเดิมนะฮะ จากนั้นนะครับ เราก็เอาชิ้นที่สามนะฮะทีนี้เนี่ยเราใช้วิธีการจับตรงบริเวณโคนตรงนี้นะฮะโคนกลีบเนี่ย ให้มันทบกัน แบบนี้นะฮะ ทบให้เหมือนปลายมันแฉกออกไปเห็นไหมฮะปลายมันจะเริ่มแฉกออกไปเนาะเห็นไหม ตรงโคนมันก็จะซ้อนกัน แบบนี้ ส่วนตรงปลายมันก็จะแฉกออกไป เนาะ จากนั้นเราก็ใช้กาวนะฮะหยอดตรงบริเวณที่มันทบๆกันนะฮะเพื่อให้ตรงส่วนที่มันทับกันเนี่ย มันติดกันเนาะแล้วก็หยอดด้านบนด้วย เนาะจากนั้นเราก็เอาดอกที่ติดก้านแล้วเนี่ยมาวางทาบนะฮะคือเหตุผลทาบแบบนี้เพราะว่าเราต้องการให้กลีบเนี่ยมันเริ่มกระจายออกละคือถ้าเราพันไปแบบเดิมมันก็จะมันก็จะแบบกลายเป็นตรงๆขึ้นไปเนาะทีนี้ตอนนี้ก็จะเหลืออีกสามชิ้นเนาะ นะฮะเราก็ทำเช่นเดียวกัน จับมันทบ ตรงบริเวณโคน จากนั้นเราก็เอามาทำการแปะ หุ้มไปเห็นไหมฮะตรงส่วนนี้เดี๋ยวผมขอไปแบบเร็วๆ อ่าเมื่อแห้งเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไซส์ขนาดหกเซนนะฮะมาทำวิธีเดียวกันเลยนะฮะก็คือตัดเป็นแฉก นะครับ โอเคเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำวิธีเดียวกันเลยนะครับก็คือ จับจีบนะฮะตรงบริเวณโคนกลีบทบกันหยอดกาว เอามาประกบนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยในหนึ่งชิ้นมันจะประกบทีเดียวมันจะไม่ไม่รอบวงใช่ไหมฮะเราก็ประกบไปด้านที่หนึ่งเดี๋ยวชิ้นต่อไปก็ประกบต่อกันไปเป็นด้านที่สอง ด้านที่สามแล้วก็ด้านที่สี่เนาะก็จะรอบพอดีนะฮะ ทีนี้เนี่ยตอนประกบนะครับแต่ละชิ้นเนี่ยให้ดูนะฮะว่าอย่าให้มันสูงเกินไปเนาะให้มันอยู่ใน ระนาบเดียวกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะเราก็เอาชิ้นที่มีความสูงเจ็ดเซนนะฮะ ทำแบบเดียวกันเลยนะฮะ ทีเนี้ยพอความสูงมันเริ่มสูงขึ้นนะ เราอาจจะ ตัดกลีบได้แค่สัก สักสามกลีบ ต่อหนึ่งชิ้นเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาเรียกอะไรความกว้างของกลีบอะฮะ มันจะผอมเกินไป อ่า เห็นไหม ก็สักสามกลีบกำลังพอดีเนาะ จากนั้นก็เช่นเดียวกันฮะ ตรงบริเวณโคนกลีบเราก็ จับจีบนะครับทบกัน หยอดกาวเหมือนเดิม จากนั้นก็ แปะไปที่ตัว ดอกไม้ นะครับ เนาะ อ่าและขนาดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นที่ขนาดความสูงแปดเซนนะฮะทำเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็หนึ่งแผ่นก็ตัดได้สัก สามกลีบครับ จากนั้นก็ทำวิธีการเดียวกันนะฮะ พับทบเนาะ ติดกาว อ่าเมื่อติดครบหมดทุกชิ้นแล้วนะฮะเราก็รอจนกาวแห้งนะฮะ ทีนี้เรามาเตรียมส่วนต่อไปเนาะเราเอาเศษกระดาษที่เหลือนะฮะ มา ตัดเป็น ชิ้นวงกลมแบบนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็เอากรรไกร เจาะดูตรงกลางนิดนึง นะฮะเสร็จแล้วเอาชิ้นที่ แห้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ เสียบทะลุไปนะฮะ ทำการหยอดกาว เสร็จแล้วก็ รวบไป นะฮะ จับตรงไหนมันย่นก็ รวบให้มันแนบนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ หยอดกาว ทบปิดไปพอแห้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้พี่อมลืมวัสดุอุปกรณ์อีกอันหนึ่ง ก็คือเทปพันก้านก็เราก็ใช้เทปพันก้านสีน้ำตาลเนาะจะได้เข้ากัน ก็ตัดความยาวสักประมาณ ยี่สิบเซนแล้วก็มาทำการพัน ปิดไอตัวก้านไม้ไป นะฮะ มันจะได้ดูเหมือนเป็น ก้านดอกไม้เนาะเหมือนเป็นกิ่งไม้แห้งๆเรียบร้อยทีนี้พอมันแห้งแล้วเราก็ จับ กลีบให้มันบิดๆนิดนึงบางกลีบนะฮะ เออ ให้มันมีแบบ ความหักงอ ของกลีบนิดหนึ่ง มันจะได้ดูเหมือนเป็นแบบ ดอกไม้แห้งนะฮะที่กลีบมันมีความแบบ โรยรา เนาะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับดอก Dahlia จากกระดาษนะฮะซึ่งเราทำมาจากเจ้าถุงหูหิ้วกระดาษของ Starbucks นะฮะก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะฮะที่หลายๆคนชื่นชอบนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันที่พี่อมได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะก็พี่อมก็ไปหาพวกแบบขวดยาวิตามินขวดโซดาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาใส่เป็นพวกขวด recycle พี่อมว่าพอวางรวมๆกันแล้วมันก็น่ารักดีเนาะก็อาจจะใช้เป็นของแต่งบ้านหรือเป็นของแต่งร้านอาหารร้านกาแฟก็ได้นะฮะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะพี่อมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะและคลิปหน้าเราจะมาชวนกันเอาเศษวัสดุอะไรมาสร้างสรรค์ให้เป็นงานศิลปะหรืองานประดิษฐ์รูปแบบไหนเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับสำหรับครั้งนี้พี่อมขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ